ถ่ายได้เลย นี่นะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาขึ้นเรื่องการคูณหน้า 167 นะคะ เป็นการหาผลคูณของจำนวน 1 หลักกับ 100 200 900 1,000 2,000 ไปจนถึง 9,000 ทีนี้มาดูก่อน ครูมี เดี๋ยวก่อนที่ครูจะมีวิธีลัดนะคะ ครูจะบอกให้ดูข้อ 1 9 คูณ 1 ท่องแม่ 9 เลยค่ะ 9 คูณ 1 เท่ากับ 9 เนาะ ทีนี้พอ 9 คูณ 100 ตามหลักที่คิดจริงๆนะคะ เราก็จะต้องเอา 9 ไปคูณ 0 ก่อนใช่ไหมคะ หลักคิดจริงๆก็คือ
ไม่เห็นตั้งไม่ต้องเห็นของพูดเลยนะ
นี่ไม่ได้เอามา 9 คูณ 0 ก็ได้ 0 ต่อไป 9 คูณ 0 ตัวนี้ก็ได้ 0 แล้วก็ 9 คูณ 1 ก็ได้
พูดดังหน่อยนะ
9 ก็ได้เป็น 900 นะคะ
ออกมา
ในข้อที่ 1 ตรงนี้ ต่อไปมาดูข้อ 2 ข้อ 2 นะคะ 8 คูณ 3 เท่ากับเท่าไหร่คะท่องแม่ 8 8 1 8 8 2 16 8 3 24 คราวนี้ครูจะมีวิธีลัดให้นักเรียน 8 คูณ 300 เราไม่ต้องเอามาคูณทีละตัวให้เสียเวลา เพราะว่า 8 คูณ 0 มันก็ได้ 0 อยู่แล้ว ใช่ไหมคะ อะไรคูณ 0 ก็ได้ 0 เพราะฉะนั้นเราดูเลยว่ามี 0 กี่ตัว มี 0 2 ตัวแล้วก็ใส่ 0 ไป 2 ตัว และเอาตัวที่เหลือมาคูณกัน ซึ่งเราก็คิดแล้วข้างบนก็คือ 8 3 24 ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ 24 ข้างหน้า ก็จะกลายเป็น 2,400 นะคะ ข้ออื่นๆก็เหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้มาดูคูณพันกันบ้าง คูณพัน ครูยกตัวอย่างข้อที่ 7 นะคะ ข้อที่ 7 3 คูณ 9 เท่ากับเท่าไหร่ครับ ท่องแม่ 9 กับแม่ 3 อันไหนเร็วกว่ากัน เราจะท่องแม่ที่เยอะกว่านะคะ 9 3 27 ข้างบนได้ 27 พอข้างล่าง 3,000 คูณกับ 9 มี 0 กี่ตัว เมื่อกี้ 2 ตัว รอบนี้ 3ตัวเราก็ใส่3ตัวนะคะ ต่อไปเอา9ไปคูณกับ3 9 3 27 ก็ใส่ก็จะได้คำตอบ 27,000
สติมันง่วง
นะคะ คราวนี้คุณครูจะให้วันนี้ให้นักเรียนทำ2หน้านะคะ 167 กับหน้า 168 นะคะ หน้า 167 มี 8 ข้อ แล้วก็หน้า 168 มี 12 ข้อนะคะ ทำเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยนะคะ มี0กี่ตัวเราใส่0ไปก่อน วิธีลัดแล้วจะเร็วขึ้นนะคะ เอาตัวข้างหน้ามาคูณกันแล้วใส่ข้างหน้านะคะ อย่าใส่ข้างหลังนะ ถ้าใส่ข้างหลังผิดเลยนะคะ โอเค วันนี้ทำ2หน้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ